<Wow. S 2> ว้าวเลือหกตีในดับชิปเฮ้ยเฮ้ยหลับปะเนี่ยเฮ้ย hey. ตกใจหมดหรือว่าแม่เรียกกองน้ำอ๋อ oh, นี่ไงมาลาเซนดีนาเอามาวะของดีเฮ้ย hey, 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 hey. อ้าวมีอะไรปะ,ะชิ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 อย่าวงอย่าเฮ้ยปืนดีเราได้ปืนที่เราต้องการละวิ n งกับ m a นน e เอา้าคูณสี่ไปไหนวะมีอะไรปะเอา้าผมทิ้งคูณสี่ไปตอนไหนกล้องหล่นถือแกว่งไปแกว่งมามันหลุดไงวะไม่เข้าใจสโคปหล่นเชยเลย Đi ngay, thua rồi Quên giờ đây, mẹ người đồ nó nè

ไม่ใช่ไม่ใช่เอาน,นี้ตอนนี้กำลังทำตัวเป็นประโยชน์กับทีมแต่ไม่รู้จะทำไงอ๋อมีตีนึง

loading. ว่าจะปลาแต่แบบถ้าขึ้นไปแล้วไม่รู้จะเจออะไรงงไงแม่งเอ้ยเพื่อน เฮ้ยมึงเปลี่ยนชุดก่อนดิพวกรอดอยังไงวะเนี่ยถ้าพวก Healing. Forty-five seconds and a nearby ring. We strategized if <figuration> Oh. oh... oh <sh> <Jaristas> <sharpod noise>

จะรอดไงวะเนี่ยว่าวงแรงเอาเอาวะโคตรเอาอยู่ในบ้านเนี้ยได้ได้ได้เย็นเก้ โอ้หแม่นเว้ยเอ้ยต้องต้องซ้ำเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ออกมาว่ะเอ้ยมันกว่าคนเล่นก็คนเชียร์ได้แล้วว่ะเอ้ยเอีเว้ยสกอร์ทันไหมครับเฮ้ยทัดด้วยไอ้ขี้เฮ้ยเฮ้ย เดือแบกโอเดินหาเลยอ่ะเอาดีเอาเอาดีเอาข้างหลังถามว่าเจอในบ้านในบ้านยังไงครับในบ้านยังไงโ oh, oh, hey, อ้เฮ้ยลูกนึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโ oh, <laughs> อ้โหคิวสิบเฮ้ยอึ้งอะคืออึ้งเลยไม่จะรอดเฉยโอ้โ oh. ห oh. ผมได้ร้องโหเลย